สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมกวักมรกตด่างนะคะ อันนี้คือ เขาเป็นหน่อใหม่ขึ้นมานะคะ หรือว่า คนเขาก็เรียกหลอดเนาะขึ้นมาตัวนี้ขึ้นมาก็จะเป็นด่างเลยนะคะ นี่ วิธีสังเกตว่าจะเป็นด่างไหมนะคะเขา จะมีหน่อขึ้นมาสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีลายเป็น สีเขียวแบบนี้นะคะ ก็คือ มองอย่างนี้ก็คือด่างแน่นอนนะคะ นี่ให้ดู ตัวนี้คือหน่อใหญ่มาก แล้วก็ ด่างด้วยนะคะ นี่ คือแบบว่ามีหน่อออกมาก็คือ เห็นลายเลยนะคะ เห็นลายด่างเลยเนาะให้ดูนะคะ สวยๆ นี่ค่ะ สวยมาก นะคะ ตอนที่ได้มาตอน ยังไม่มีหน่อนะคะ ก็คือมีสองกิ่งเนาะมีสองกิ่งนี้นะคะ ที่ได้มาเขาก็เริ่มแตกหน่อแล้วล่ะ นี่สวยๆมีหน่อตัวนี้ ดูนะคะว่ามันจะเป็นแบบด่างหรือเผือก แต่ว่าสีชมพูขึ้นมาเลย กลัวจะเป็นเผือกนะคะ ดูกระถางนี้ละเดี๋ยวให้มาดูกระถางนี้ต่อนะคะ กระถางนี้ก็จะเป็น หน่อใหม่ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่า นี่ สีชมพูไม่มีลวดลายสีเขียวปะปนเลยนะคะ ก็คือ อันเนี้ยเขาก็จะเป็นเผือกนะคะ เผือกเขาเรียกเผือกเนาะสีแบบไม่มีสีเขียวเลยนะคะ ไม่ด่างเลย เป็นเผือก ก็คือเผือกเนี่ย ข้อเสียของเขาคือเขาจะ ไม่สังเคราะห์แสงนะคะ ก็คือจะเหมือนกับไม่แข็งแรงนะคะโดนแดดหน่อยก็จะ ไหม้ นี่ตัวนี้เผือกเลย นะคะมีการเขาการแม่ นะคะเผือกเลยตัวนี้ มาดูกระถางนี้ต่อนะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นนี่เผือกแบบนี้นะคะ เวลาเขาออกมาเขาจะเป็นเผือก ไม่ด่างเลยนะคะ ตัวแม่คือด่างแหละ แต่ว่าลูกออกมาเป็นเผือก เนาะ อันนี้ก็คือ กิ่งปักชำนะคะ ยังไม่มีหน่อใหม่ขึ้นมาเนาะตัวนี้ แต่ใบลายสวยใบลายด่างทุกใบนะคะ นี่ดู อันนี้ก็ได้กระถางใหญ่มานิดนึง ก็จะมีเป็น ด่างด้วยนะคะ ก็จะมีเขียวในกอด่างด้วยเนาะ นี่กอใหญ่นึง นี่เป็นอันนี้กระถางเล็กนะคะ แต่ว่า ด่างไหมคะ ด่างมาเลย นี่กำลังจะมีหน่อแตกออกมา ตัวนี้ สีชมพูมีลายเขียวด้วยนะคะ ก็คือ ด่างแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูเนาะ อันนี้นะคะ สีชมพูมีลายเขียว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ กวักมรกตด่าง